โดน เลือดแตกเลย โดนก้อนหินแน่ๆ ดึงแรงซะด้วยนะ โอ้ กลางตัว ก็ว่าอยู่ทำไมเลือดแตก นี่ครับ มีตัวใหญ่หรือเปล่า โดนปลาอะไรไม่รู้นะครับ โดนเรียบร้อยแล้ว เอ้ากระตุดทีเดียวหลุดเฉย หลุดไปแล้วโอ้ยยังอยู่นะครับ ปลานิล ตัวเล็กโอ้นึกว่าหลุด ติดอะไรตรงนี้ ปลานิลปลานิล นี่ อึ๊บ อึ๊บ ฮึบ เกือบลอดท้องละ ตาบไม่ใช่ปลานั่นน่ะ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ นิดเดียว ไม่โดน โดน เรียบร้อย แต้มที่3ขาวๆเลยเนี่ย โอ้โหนี่ครับ เอา เสียงดังตุ๊บ เงียบ สายไม่วิ่งเลย ไม่โดนมั้ง ไม่โดนครับ คลิปนี้ก็ได้ปลานิลมา3ตัวนะครับ หมายนี้ก็ยิงไป2ทีนะครับปลาช่อนกับปลานิล แต่ยิงไม่โดนนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาแก้มือนะครับหมายนี้คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ